ครับผม วันนี้กะ พามาชมรถนะครับผม รถกะ เป็น NKR นะครับ130ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับผมจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น NK นะครับ NK 130รถ PCC นะครับผม รถบ่ได้เสียบ่ได้พังอหย่างนะครับนี่ คือ พอดีเอาของมาลงกรุงเทพนะครับผม ก็เลยมาเบิ่งรถนะครับ รถคันนี้อยู่ประจวบนะครับผมอยู่หัวหินนะครับ รถนี่ถือว่างามเลยนะครับผม ค่ะ เจ้าของเพิ่นเก็บสีให้พร้อมนะครับผม เก็บสีให้นะครับ เพราะว่าเพิ่น เป็นญาติกันกับอูสีพอดีนะครับ เพิ่นยัน ขายบ่ได้ราคาเพิ่นก็เลยเก็บสีให้นะครับแต่รถบ่มีหม่องผูนะครับรถคันนี้ เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวสิ ถ่าย รายละเอียดให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับผม เครื่องดีคัสซี่ดีนะครับผม แต่มีภายในจะมี ห้อยหนูกัด อยู่นะครับผม หนูกัดสายไฟยังแต่ไฟก็ออกด้วยครับ รถจอดโดนนะครับคันนี้ ซื้อมาได้10 ปี บ่ค่อยได้ใช้งานนะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดอีหยังก็สิ ถ่ายให้เบิ่งตอนไปฮอดบ้านนะครับ ได้มาแล้วนะครับซื้อมาแล้ว รถงามนะครับผม ที่แรกก็ ว่าสิบ่ มาเบิ่งนะครับพอดีได้งานมา มันยัง พอดีได้ เอาของมาลงกรุงเทพนะครับผม ผมก็มาผู้เดียวเนาะ เช็คสายสเตน ของมาลงกรุงเทพนะครับ ก็เลยตีรถจากกรุงเทพออกมาหัวหินนะครับ มาหัวหิน200 กว่าโลนะครับก็เสี่ยงอยู่เสี่ยงมาเบิ่ง ยันว่ามันผูเนาะรถทางนี้แต่ว่า ได้ไม่เห็นตัวจริงแล้วก็โอเคผ่านนะครับผม วงกระบะคอก นะครับผม สภาพก็ โดยรวมก็ ถือว่า 80-90% ได้เลยนะครับผมเหลือแต่แอร์นะครับแอร์ต้องไปเช็คไหมนะครับ แอร์มันจะ ถือกิน หนูนะครับรถมันจอด สีเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นี่นะครับนี่อยู่อู้พี่น้องเพิ่น ลุง กลับก่อนเด้อบัดนี้ ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม ก็ ตกลงกันเป็น เอกฉันท์นะครับผม ตกลง กันเอกฉันท์ด้วยดีนะครับ ผู้ขาย ก็พอใจในราคาผมซื้อ กับพอใจในสภาพรถที่ได้นะครับ นี่ก็สิเดินทางกลับนะครับบ้านนี้ พอกันอยู่บ้านพุ่นนะครับ เดี๋ยวสิ ฮอดบ้านสิไปถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ นี่ก็มาเบิ่งทิวทัศน์นำกันนะครับผม แถวนี้จะมี สวนป่าบักนัดนะครับ มีป่าบักนัดนะครับ เพราะว่า ทางนี้เพิ่นจะเฮ็ดบักนัดนะครับ เพิ่นเฮ็ดบักนัด คันนี้เพิ่นก็ซื้อมาได้ ประมาณ10 ปีได้แล้วมั้งครับเพิ่นว่า ซื้อมาขนบักนัดนะครับแต่ว่า รถหกล้อติดคิวนะครับรถหกล้อติดคิวโดนก็รถ กระบะ นะเพิ่นว่าจั่งซี้นะ อีกอย่างหนึ่งก็ คนงานบ่หลายนะเพิ่นเฮ็ดครอบครัวก็ ขนใส่หกล้อก็บ่เต็มเพิ่นว่า ได้แค่มือละรถเปียบ เลยขายนะครับ ขายเพิ่นก็ก่อนสิขายเพิ่นก็ ว่า สีมันซีดเพิ่นก็เลย ให้อู่หันล่ะครับไทพี่น้องกันแต่ว่าเฮ็ดนี่เนียบเลยสี รถก็บ่มีผุนะเดิมๆ อันนี้นี่สิบ่ได้อยู่ฝั่งทะเลนะครับนี่ อันนี้สิอยู่หัวหินประจวบ สิอยู่ฝั่งมาทาง สิไปทางไอ้ เขตแดนพม่านะครับทางบุญ เดี๋ยวนี้บ่วะ มาก็มาแบบ เสี่ยงๆนะครับ <laughs> คันแม่นรถบ่ผ่านก็สิบ่ได้เอานะครับก็สิเสียค่าน้ำมันถิ่มนะครับ เกือบ300โลนะครับมาออกจากกรุงเทพมานี่ แต่ว่าเห็นวิดีโอเห็น รูปเห็นอิหยังที่เพิ่นถ่ายมาให้เบิ่ง ก็ คิดว่าผ่านอยู่นะครับแต่ว่าก็ เอาเป็นว่ามาเบิ่งด้วยตาตัวเองดีกว่านะครับผมก็เลย เอางานมากรุงเทพเนาะ เอางานมากรุงเทพก็เลยว่า อย่างน้อยๆก็ได้ค่าน้ำมันแล้วนะ มาเบิ่งก็โอเคครับผมรถ ผมก็บ่ได้ต่อหยังหลายครับผมถามเพิ่นนำสองคำซื้อได้อันใดก็โอเคครับ เพิ่นก็ดีใจครับ คันไปกดเพิ่นหลายเพิ่นก็ บ่เต็มใจมันก็สิ เป็นการนั่นกันเนาะครับ ถือแพงว่าแต่ได้รถสภาพดีก็ โอเคนะครับผม นี่นะครับเป็นภูเขานะครับนี่ทางนี้ เป็นภูเขาเป็นป่าบักนัดเป็นอิหยังไปจังซี่นะครับ คันแล่น ไปอีกจัก ประมาณ20โลบ่ครับจังสิพ้อถนนใหญ่ จังสิข้ามไปทางไอ้ทะเลหัวหินพุ่นเนาะ คนละฝั่งกันนะครับ เดี๋ยวไปฮอดบ้านเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งชัดๆเลยครับว่ามัน สภาพเป็นจั่งใด หายากนะครับหายากหายาก อันนี้รับประกันเลยครับนี่มาเบิ่งด้วยตาเจ้าของนี่ บ่มีผิดหวังแน่นอนครับ ฝาก ติดตามไว้นะเด้อครับทางช่องของผม นี่ก็บ่มีหยังหรอกถ่าย หนทางให้เบิ่งนั่นแหละครับผม ป่าบักมี่ก็มีนะครับนี่ สวนบักมี่สวนกล้วย นี่โอ้ มื้ออื่นเช้าสวยๆพุ่นละครับผมฮอดบ้าน คิดว่า ตอนขึ้นตอนนั้นก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับผม เพราะว่า ค่ายากกับ แต่งทางหม่องเอารถขึ้นนะครับ กับตอนเบิ่งผมก็บ่ถ่ายอยู่แล้วครับตอนเบิ่ง เพราะว่าเกรงใจเจ้าของรถเพิ่นเนาะครับ มันก็ มีจุดที่ได้แก้ไขอยู่นะครับผมเดี๋ยว สิมีทั้งในนะครับต้องไปเก็บ ทั้งในมันสิมีไอ้ แอร์มันนะครับผม แอร์ มีแต่ พัดลมนะครับมีแต่ลมออกนะครับ เดี๋ยวผมก็สิไปเฮ็ดให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับผม คาดสิได้เนาะครับ <laughs> อาจสิได้ท่วมจังหวะพอดีนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้จบคลิปซ้ำนี้ก่อนนะครับผม รอเบิ้งคลิปหน้านะครับคลิปหน้า ไปถึงบ้านเดี๋ยวเอารถลงถ่ายให้เบิ้งนะครับ ท่านนี้นะครับผม เดี๋ยวเรียงราคากับถ้าเบิ้งคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างที่จะสูงแน่น้อยอยู่ครับเที่ยวนี้ เพราะว่ามาเอาอยู่ไกลนะครับผม เกือบเป็นพันกิโลนะครับนี่ คันแม่นว่า อยู่น้ำบ้านเฮาก็บ่เท่าใดนะครับ อยู่น้ำบ้านเฮาผมก็ไปหาเบิ่งซุมื้ออยู่นะครับหมดเติมน้ำมันรถเปียบหมดมื้อละ500มื้อละพัน แล้วแต่ไกลไกล ก็บ่ได้นะครับผมบ่ผ่านก็บ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งนะครับคันได้ผ่านนี่อันนี้ถ่ายให้เบิ่ง นะ วัดห้วยมงคลนะครับแถวๆนี้นะครับผมพี่น้องผู้ใด เคยมาทางนี้เนี่ยบ่ครับ ตำบลหนองพลับตำบลหนองพลับ เอาจบคลิปซ้ำนี้นะครับผม สวัสดีครับผม